ใครที่ชอบกินแกงบอนนะครับ มาดูทางนี้ครับคุณผู้ชม บอนเน้นๆเลยนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
โอ้
บอนคันก็ได้นะคะแต่เวลาเราต้ม เราต้องใส่น้ำมะขามเปียกลงไปต้มด้วยแล้วมันจะหายคันได้นะคะ
ถ้าใครเคยกินนะครับ ต้องน้ำลายสอแน่นอนครับผม
ค่ะนี่นะคะ
สวัสดีครับคุณผู้ชม เจอกันตอนเช้าๆ อากาศสดใส ฝนพรำๆนิดๆ
ค่ะ ค่ะ
นี
ฝ่นตกปล่อยๆนะคะมาหาอากาศเย็นๆ
ครับ แล้ววันนี้นะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอะไรเนี่ยแม่
บอนนะคะพอดีปู่ไปน่านมาปู่เอาบอนมาให้คุณยายก็เลยจะมาแกงบอนกินนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ อันนี้
นี่ อันนี้ยายต้มไว้แล้วนะคะยายต้มไว้เลย
ต้มยังไงแม่
ต้มแล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียกสักหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็ต้มเพื่อให้ บอนเขายุบลงไปนะคะอันนี้ยายล้างแล้วต้มหมดแล้วนะคะแกงได้เลยนะคะนี่นะคะ
อ๋อก็จะได้แบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ค่ะจะได้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ
แล้ว
เพื่อกันถ้าเกิดคนที่เขา คันอ่ะเขาเลยต้มตอนต้มอ่ะก็ใส่มะขามเปียกหน่อยหนึ่ง บอนเขาก็จะไม่คันนะคะ
แล้วนี้แม่ก็ตุ๋นกระดูกหมูไว้แล้วนะครับ
ค่ะตุ๋นกระดูกหมูไว้เลยนะคะนี่นะคะประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะกระดูกหมูของเราก็จะได้ยุ่ยๆนะคะ ค่ะ
เครื่องปรุงอ๋อสรุปว่าวันนี้เป็นเมนูอะไร
แกงบอนแกงบอนใส่ แกงบอนแกงกะทิไอ้แกงบอนใส่กะทิใส่ กระดูกหมูนะคะ แกงกะทิบอนใส่กระดูกหมูนะคะ
อ๋อ <laughs> จะเรียกยังไงดี
นี่นะคะ
เอาเป็นแกงบอนกะทิใส่กระดูกหมู
ค่ะแกงบอนกะทิใส่กระดูกหมู
หรือแกงกะทิบอนใส่กระดูกหมู
ก็ได้นะคะเรียกยังไงก็ได้ท่านผู้ชมเรียกยังไงก็บอกคุณยายด้วยนะคะ
ครับผม
นี่นะคะ
โอเคครับมีอะไรมั่งครับ
นี่กระดูกหมู ของคุณยายก็ตุ๋นไปแล้วนะคะ
ครับ
อันนี้บอนของคุณยายนะคะ แล้วก็น้ำพริกแกง1 ขีดถ้าท่านผู้ชมมีกระชาย ก็ตำกระชายใส่ไปด้วยก็ได้นะคะอันนี้คุณยายตำกระชายใส่ไปหน่อยหนึ่งถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แต่ใช้พริกแกงเผ็ดนี่แหละค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะมีหัวกะทิ1 ถ้วย
ครับ
มีน้ำมะขามเปียก2 ช้อนโต๊ะ ใบมะกรูด น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะน้ำตาล2 ช้อนโต๊ะนะคะถ้าแกงบอนจะต้องออกหวานนิดๆนะคะ ค่ะแล้วอันนี้
แกงบอนออกหวานนิด
ค่ะ อันนี้หางกะทิของคุณยายนะคะนี่ค่ะ
ๆหางกะทิ
ค่ะมาค่ะคุณยายเคี่ยวกระดูกหมูไว้แล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายจะ ผัดพริกหน่อยนะคะนี่นะคะ ผัดพริกกับหัวกะทิของคุณยายนะคะนี่ค่ะ
ครับ
เคี่ยวหัวกะทิกันก่อนนะคะ
หัวกะทิครับ
ผัด ค่ะ ผัดหัวกะทิเรากับผัดพริกเราให้หอมก่อนนะคะ นี่นะคะ
อืม เมนูนี้นี่เหมือนผมไม่เคยกินเนาะ
หนูไม่เคยกินอันนี้ส่วนมากจะเป็นแถวภาคกลาง แถวภาคกลางเขาจะแกงกัน
แต่ต้องใช้บอนหวาน
ค่ะบอนหวานก็ได้บอนแดงก็ได้บอนคันก็ได้นะคะแต่เวลาเราต้ม เราต้องใส่น้ำมะขามเปียกลงไปต้มด้วย แล้วมันจะหายคันได้นะคะแล้วเวลาท่านผู้ชมปอกท่านผู้ชมก็ใส่ถุงมือหน่อย
อ๋อต้องใช้น้ำมะขามเปียก
ค่ะค่ะจะต้องต้ม อันนี้มันเป็นบอนหวานนั่นแหละค่ะแต่ยายก็กันไว้ก่อนนะคะ กันไว้ก่อนเลยตอนต้มยายก็ใส่มะขามไปสัก2 ก้อนเล็กๆนะคะ
เป็นอีกเมนูที่น่าสนใจครับผู้ชม
ค่ะ
ถ้าใครเคยกินนะครับต้องน้ำลายสอแน่นอนครับผม
ค่ะนี่นะคะ ยายก็จะใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ
พริกแกงเผ็ด
ค่ะพริกแกงเผ็ดนะคะ ถ้าบ้านท่านผู้ชมมีกระชายก็ใส่กระชายด้วยลงไปหน่อยนะคะจะหอมมาก บางบ้านเขาก็จะไม่ใส่นะคะกระชายแต่ยายอะใส่นะคะบ้านยายจะใส่กระชายนิดหน่อย เพิ่มความหอม
เติมกะทิไปหน่อยครับ
ค่ะ นี่นะคะพริกแกงของยายเริ่มหอมมาแล้วนะคะเราก็ค่อยๆใส่หัวกะทิลงไปนะคะ คุณยายยัง รุ่นเด็กๆอยู่นะคะยังไม่ได้เข้าไปอยู่ในเมือง แม่ของยายนักแกงให้ทิ้งหม้อเบอร์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ แกงทิ้งแบบกินหลายวันเลยนะคะ
<laughs>
เพราะว่าพ่อของยายอ่ะเขาชอบกินมากเลยนะคะ
แกงบอนนี่ครับ
ค่ะนี่นะคะหัวกะทิคุณยายก็ใส่ไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะ
นะครับคุณผู้ชม มาเดี๋ยวเราแกงกระทะนี่เลย
นี่เดี๋ยวเราก็เทใส่หม้อนี้เลยค่ะ
เนาะครับ
เดี๋ยวเรา ผัด พริกแกงเริ่มหอมแล้วนะคะ คุณยายก็จะใส่หม้อเลย นี่ค่ะ แกงยายเริ่มหอมแล้ว
หางกะทิครับ
ใส่หางกะทิลงไปเลย นี่ค่ะยายก็จะเอาหม้อมาตั้งเลยนะคะยายก็จะใส่พริกแล้วค่ะ นี่นะคะพริกแกงของคุณยายก็หอมแล้วนี่นะคะ ใส่ลงไปเลยได้เลยนะคะ
อืม
นี่ค่ะ ถ้าท่านผู้ชม แกง เป็นหมูสามชั้นท่านผู้ชมก็เอาสามชั้นมาผัดเลยนะคะผัดเลยน้ำพริกเราเลยค่ะ
อืม
อันนี้คุณยายตุ๋นกระดูกหมูไว้แล้วนะคะนี่นะคะ
นี่เป็นแนวกระดูกหมูนะครับ
ค่ะนี่นะคะ
แต่กระดูกหมูนี่หอมแม่ผมว่านะ
หอมค่ะนี่นะคะ
หอมกระดูกหมู
จะได้แทะ นี่นะคะ
นี่เลยครับคุณผู้ชม
ปรุงรสเลยนะคะ
ปรุงรสเลยครับ
ค่ะน้ำปลานะคะ น้ำปลาเดี๋ยวค่อยๆใส่ลงไปก็ได้นะคะแต่คุณยายเอามาเผื่อไว้นะคะเดี๋ยวเผื่อเขาจะเค็มเกิน น้ำมะขามเปียกใส่ลงไปหมดเลยนะคะ
น้ำมะขามเปียก
ค่ะ น้ำตาลนะคะ
น้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวแท้ของแม่นะครับ
ค่ะ
หาซื้อได้ที่แอปส้มนะครับ
ค่ะ
เขาย้อยเพชรบุรี
ยายเพิ่มน้ำไปเลยนะคะ นี่นะคะ
เพิ่มน้ำเลยครับ
น้ำของเราจะได้เยอะๆหน่อย นี่ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวรอเดือด
เดี๋ยวรอเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ บอนที่ยายต้มไว้เลยนะคะ
ครับคุณผู้ชมบอนนะครับ ปอกเปลือกใช่ไหมแม่
ค่ะ ปอกเปลือกแล้ว
แล้วก็
เอามาหั่นค่ะ
ล้างแล้วก็ต้ม
ค่ะ ต้มนะคะ ยายก็จะเอาบอนใส่ไปแล้วนะคะ
ใครที่ชอบกินแกงบอนนะครับ มาดูทางนี้ครับคุณผู้ชมดูครับ บอนเน้นๆเลยนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
โอ้
ปู่ไปน่านนะ คุณยายอยากกิน ลูกสาวก็อยาก บอกปู่ไปเที่ยวน่านให้เอาบอนมาให้กินหน่อย <laughs> ปู่ตัดมาให้เยอะเลยนะคะ นี่นะคะ
โปหามาให้ได้เลยครับ
นี่ค่ะ เมื่อวานนี้ยายต้ม
น้ำดูเขาเป็นเหนียวเหนียวนะแม่เนาะ
ค่ะเพราะว่าเป็นเมือกของเขาไง
อ๋อเมือกบอน
เมื่อวานนี้ยายต้มเสร็จแล้วยายก็ล้างไป2-3น้ำเลยนะคะ กัน นี่นะคะ ถ้าเกิดท่านผู้ชมมีวิธีแบบไหน คอมเมนต์มาบอกยายมั่งนะคะ <laughs> นี่นะคะ
แกงบอนสุดยอด
หลายปีแล้วนะคะ ไม่ได้กินเนี่ย ตั้งแต่มาอยู่นี่นะคะ ยังไม่เคยได้กินแกงบอนเลยนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวคุณยายจะขอชิมหน่อย ว่ารสชาติเขาจะเป็น เค็มเปรี้ยวไหมคะ
เป็นไงครับ
หวานพอแล้วนะคะ จะขอเค็มอีกนิดนึง เดี๋ยวยายใส่ไปหมดนี่เลย
น้ำปลา
ค่ะ
ที่เตรียมไว้ ตอนนี้สายฝนเริ่มมาแล้วครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่ามีเสียงรบกวนเยอะขออภัยด้วยนะครับ
คุณยายจะใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ เวลาเราเคี่ยวออกมา เขาจะหอมใบมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ
ใบมะกรูดลงไปแล้วครับผม
ค่ะ แต่รสชาติออกหวานแล้วนะคะ
แกงบอนนะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดมากๆก่อนนะคะนี่ค่ะ
ดูสิพอดีหรือยัง
โอเคแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเดือด
ค่ะ รอเดือดก่อนนะคะ นี่ค่ะ
เริ่มเดือดแล้วครับ
ค่ะ เดือด เดี๋ยวคุณยายจะเอาให้เล็กกว่านี้อีกนิดนึงนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันครับ ต้องเละๆไปเลย
ค่ะ
ปิดฝาไหมแม่
ปิด
เนาะปิดฝาไว้เนาะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ครับ อีกสัก5 นาที10 นาที
ค่ะ ค่ะ ประมาณ10 นาทีนะคะมาดูกันเลยค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
มาครับ10 นาทีผ่านไปแล้วครับ
ว้าวนี่นะคะโอ้โห
โอ้โห
นี่นะคะ
เหมือนมัน
เละเลยนะคะ
เละๆแล้วครับ
นี่ค่ะ นี่นะคะแกงสำหรับคนไม่มีฟันนะคะ
<laughs> ตอนนี้แม่ปิดแก๊สแล้วเหรอแม่
<laughs> ยังไม่เอาแก๊ส ข้างในค่ะ
ครับ
แก๊สอ่อนนะคะ
เรียบร้อยเลย
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะว้าว เละมาก
อ๋อคนแป๊บเดียวเละๆนะต้องกินเละๆอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะต้องกินเละๆค่ะ
ครับคุณผู้ชม
มาค่ะ ยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
ครับ
นี่ค่ะ <laughs> ราดยายปิดแก๊สแล้วนะคะเนี่ยยังเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยู่เลยค่ะมาค่ะ มาชิมกันเลยนะคะ มา
โอ้โห มีกระดูกหมูด้วยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
สุดยอดเลยครับ
นี่ค่ะ
หอมกรุ่นนะครับ
มาเลยค่ะนี่นะคะ
นี่ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับผม
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
แกงบอนกะทิใส่กระดูกหมูพร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ คุณยายจะไม่เอากระดูกหมูนะคะเพราะคุณยายแทะไม่ได้
โอ้โห <laughs>
<laughs> คุณยายอะชิมนี่นะคะ
เดี๋ยวนี้เดือน2 เดือนนี้ก็เดี๋ยวก็สวยแล้วครับแม่
ค่ะนี่นะคะ
<laughs> มีหลายท่านให้กำลังใจแม่อยู่นะครับตอนนี้
<laughs>
<laughs> กินร้อนๆเลยครับ
นี่นะคะ น้ำแกงอร่อยมากค่ะอันนี้คุณยายจะลองบอนนะคะ
ลองบอนกันหน่อยครับ ไงครับ
อร่อยจะออกเปรี้ยวๆหน่อยๆหวานนิดๆนะคะ
ไม่ได้กินนานแล้วใช่ไหม
ค่ะไม่ได้กินหลายปีแล้วนะคะอร่อยมาก
ชื่นใจเลยนะ
อร่อยมากเลยค่ะนี่นะคะท่านผู้ชม
<laughs>
มาค่ะมาชิมกันเลยนะคะ
นี่ครับสีสันหน้าตานะครับ
อร่อย
เหมาะมากเลยครับคุณผู้ชมมาครับชิมกันเลยครับผม
มาค่ะ
ตอนนี้ฝนพรำๆนิดหน่อยนะครับ
ค่ะมาค่ะ
อากาศกำลังดี
ชิมเป็นครั้งแรกของลูกนะคะลูกลองชิมก่อน
แต่แค่บอนปกติผมก็ยัง
ไม่เคยกินใช่ไหมไม่เคยกินใช่ไหม
ใช่ เมื่อก่อนพ่อทำกินบ่อยอยู่นะครับแต่ผมไม่ได้กินนะครับ
เป็นไงไม่ต้องแทบจะไม่ต้องเคี้ยวเลยเขาจะเละๆเขาจะ
บอนเนี่ยเขาจะมี เปรี้ยวๆหน่อย
ค่ะค่ะรสชาติเพราะว่าแม่ใส่มะขามเปียกลงไป
แกงกะทิแนวนี้ก็เหมาะนะครับโอ้โหกระดูกหมู
เขา จะคล้ายๆคล้ายๆแกงคั่วส้มผักบุ้ง
อ๋อใช่ใช่ใช่
ใช่เขาจะออกแนวนั้นเลย
น้ำแกงแบบเนี้ย
ค่ะ จะออก
รสชาติดีนะครับคุณผู้ชม กลมกล่อมมาก
คุณยายก็กินได้แต่บอนนะคะ <laughs> มันร้อนค่ะ
อร่อย
นี่นะคะอร่อยมากค่ะ
ตอนแรกเนี่ยบอนมันจะไม่ได้เปรี้ยวอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่เปรี้ยวค่ะไม่เปรี้ยว
แม่ใส่มะขามเปียก
ค่ะ
ตอนต้ม
ตอนต้มใส่มะขามเปียกลงไป แล้วยายก็ล้าง ต้มเสร็จแล้วยายก็ล้างสองน้ำแล้วยายก็เอาไปใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เพราะเช้านี้ยายก็จะเอามาแกง
อร่อยครับคุณผู้ชมน้ำแกง
อร่อยค่ะ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะคะเวลาแกงท่านผู้ชม
เข้มข้นหอมนัว
เอาพริกแกงเผ็ดก็ได้แต่ใส่กระชายหน่อยนะคะเขาจะหอมอันนี้มันก็หอมกระชายอยู่เนาะหอมกระชายหน่อยๆแล้วก็จะออกเปรี้ยวนิดๆนะคะหวานหน่อยๆ ถ้าแกงบอนถ้าไม่หวานก็จะไม่อร่อยนะคะ
ต้องออกหวานหน่อย
หวานหวานหน่อยนะคะ ถ้ายิ่งกะทิมันๆยิ่งอร่อยใหญ่เลยนะคะ
อันนี้เป็นกะทิสดนะครับคุณผู้ชมโอ้โหเข้มข้นหอมนัวจริงๆครับ
ค่ะ อร่อยนะคะ
คือถ้าเราใช้กะทิสดเนี่ยมันจะออก
มันจะหอมหอมอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราใช้กะทิกล่องมันก็จะไม่หอมเหมือนกะทิสดนะคะใช่
ไงลองไปทำกันดูนะครับสูตรนี้นะครับอร่อยมากเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
เหมาะมาก ชอบน้ำซุปมาแม่โอ้โห
<laughs> ค่ะ น้ำซุปอร่อยนะคะ
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมแม่กับลูกสองคนนะคะวันนี้ แกงบอนใส่กะทิใส่กระดูกหมูแสนอร่อยของคุณยายนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย